ชาวนารับทรัพย์แน่นอนตารางจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปี 2563/64 จังหวัดและสาขาไหนตามไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 1 สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 9 พฤศจิกายน ลูกค้าธ.ก.ส.สาขาภูสิงห์โอนวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2563 จำนวน 360 ราย ผู้ที่มีบัตร ATM สามารถกดได้ที่ตู้ ATM ของทุกธนาคารทุกสาขา หรือตรวจสอบบัญชีได้ที่แอปพลิเคชันธ.ก.ส. A-Mobile หรือสมัครเช็คเงินเข้าออกผ่าน LINE แอดได้ที่ @BAAC Family ฟรีด้วยนะคะ ไม่เสียตังค่ะ ยังมีพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะคะ ยังมีข้อสงสัยอยู่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะได้รับเงินส่วนต่างนี้นะคะ คือ 1 เกษตรกรต้องรู้ว่าตนเองเก็บเกี่ยวข้าววันไหน โดยสามารถดูได้ที่ทะเบียนเกษตรกร เล่มสีเขียว หน้าสีนะคะ ช่องวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว 2. จากนั้นดูประกาศราคาข้าวอ้างอิงจากกรมการค้าภายใน ในรอบวันที่เก็บเกี่ยว หากราคาข้าวอ้างอิงต่ำกว่าราคาที่รัฐบาลประกันไว้ที่ 15,000 บาท เกษตรกรจะได้รับส่วนต่างที่เหลือตามจำนวนตัน แต่ไม่เกิน 14 ตัน เดี๋ยวเรามาดูสาขาต่อไปกันเลยนะคะ สาขาต่อไปก็จะเป็นสาขาของขุนหาญ จ่ายเงินวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 เช่นกัน มีตำบลของท่านหรือเปล่าก็ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตำบลกระวัน ตำบลกันตรอม ตำบลขุนหาญ ตำบลโนนสูง ตำบลบักตอง ตำบลพลาน ตำบลโพกระสัง ตำบลโพวง ตำบลไพร ตำบลภูฝ้าย ตำบลศรี ตำบลห้วยจันทร์ ยอดรวมนะคะ 1,489 ราย สาขาต่อไปนะคะธ.ก.ส.สาขาโพทะเล สาขาโพทะเลนะคะ จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 63 เริ่มวันที่ 23 นะคะ ตำบลท่าขมิ้น วันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 490 ราย ตำบลท้ายน้ำ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 481 ราย และตำบลวัดขวางนะคะ 25 พฤศจิกายน 2563 จ่ายทั้งหมด 457 ราย ตำบลทนงหมู่ 1 ถึงหมู่ 5 นะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 จ่าย 348 ราย ตำบลทนงหมู่ 6 ถึงหมู่ 10 วันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 จ่าย 348 ราย ตำบลโพทะเล วันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 จ่าย 480 ราย ตำบลท่าเสาหมู่ 1 ถึงหมู่ 5 วันที่ 1 ธันวาคม 63 จ่าย 356 ราย ท่าเสาหมู่ 6 ถึงหมู่ 9 นะคะ วันที่ 2 ธันวาคม 2563 จ่าย 356 รายเช่นกันค่ะ เอกสารที่ต้องนำมานะคะ คือสมุดบัญชีเงินฝากทุกเล่ม และบัตรประจำตัวประชาชน ระบบการโอนเงินให้ทยอยโอนตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 รายที่มี ATM สามารถถอนได้ตั้งแต่วันที่โอนเงินเข้าบัญชีของท่านได้ทันที กรุณาถอนเงินให้ตรงวันนัดด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ ข่าวดีของชาวนารับทรัพย์แน่นอนค่ะ เพราะตารางจ่ายเงินมาแล้วนะคะ ส่วนจะมีสาขาไหนและจังหวัดอะไรอีกนั้นต้องติดตามรับฟังและรับชมในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชม FC ใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้ เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ จากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ